สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่วันนี้ เรามาจับผึ้งกันไป ทำซี่โครงอบน้ำผึ้งกันวันนี้ อย่าดังนี่ผึ้งกำลังออกมั่วหมดแล้ว นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง MakingCooking With เล็กตะหลิวเหล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาจับผึ้งกันก่อนนะครับ ผึ้งออกมาแล้ว นี่ครับ มันออกจากรังมากแล้วเราต้องรอก่อนนะครับเดี๋ยวเราจับไป เอาน้ำผึ้งไปหมักซี่โครงนะครับทำซี่โครง อบน้ำผึ้งกันวันนี้นี่ครับการเลี้ยงผึ้งนะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติ นะครับนี่คือ เอาท่อนไม้มะพร้าวนะครับเอาเยื่อออกแล้วก็มีแต่เปลือกข้างนอก ทำเป็นรังนะครับหรือเขาเรียกว่ากลวง นะครับแล้วก็ผึ้งจะมาอยู่เองนะครับ ถ้าเผื่อเข้าอยู่ก็นับจากวันที่เข้ามาอยู่ นะครับ ไป45วันครบ45วันก็จับได้เลย นะครับ น้ำผึ้งก็ประมาณขวด2ขวด นะครับดวงดีๆได้ถึง3ขวดนะครับแต่ละกลวง นี่เยอะมากนะครับ นี่ บินว่อนไปหมดเลย นี่เป็นแถวเลยนะ เยอะแยะไปหมดมีทุกรังเลยนะครับเนี่ย ในช่วงนี้ฝนตกหน่อยนะครับ คือเขาจะช่วยเหลือตัวเองนะครับผึ้งนี่คือเราเลี้ยงไว้เพราะว่า เป็นอาชีพของชุมชนด้วยนะครับ เลี้ยงผึ้ง เลี้ยงแบบธรรมชาติ หากินเอง ไปหาเกสรดอกไม้อะไรต่างๆนะครับ และนำกลับมารังนะครับ มา ทำน้ำผึ้งนะครับ หลายแผ่นมากแต่ละกลวงนะครับนี่เป็นแถวเลยริมรั้วนะครับธรรมชาติอยู่แบบธรรมชาตินะครับ นี่ วันนี้เราก็จับ สักรังหนึ่ง แต่ว่า ผึ้งกำลังแตกรังแล้วตอนนี้ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ จะเอาน้ำผึ้งไป หมักซี่โครงแล้วก็อบกันวันนี้นะครับสดๆนะครับอร่อยนะครับ ปราศจาก เคมีต่างๆนะครับนี่ พาสเจอร์ไรซ์อย่างแรงนะครับน้ำผึ้ง ขวดละประมาณ 700-800 นะครับในชุมชนในท้องถิ่นตอนนี้ ถ้าเผื่อต่างจังหวัดส่งไปต่างจังหวัดก็ประมาณเป็นพันเลยครับเนี่ย ครับหลังจากเราได้น้ำผึ้งมาเรียบร้อยครับเราก็มาเตรียมเครื่องหมักกันเลยนะครับวันนี้เราก็ ทำซี่โครงอบน้ำผึ้งนะครับอบกันจริงๆไม่ใช่ตุ๋นนะครับ นี่ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมเครื่องหมักก่อนนะครับ นี่กระเทียมสามเกลอนะครับ รากผักชี นะครับแล้วก็พริกไทยดำ ใส่ไปเลยครับ 3-4 ชิ้นวันนี้เราอบนะครับ อบซี่โครงหมูด้วยน้ำผึ้งป่านะครับน้ำผึ้งสดจับกันมาเมื่อกี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราทำสามเกลอก่อนตำให้แหลกนะครับ สามเกลอก็มีกระเทียมรากผักชีพริกไทยดำนะครับ นี่ สามอย่างนี้ขาดไม่ได้นะครับเรื่องการหมักของอบของย่างนะครับ สามเกลอ เดี๋ยวเราก็มาตำกันเลยนะครับ นี่ครับเราก็โขลกนะครับสามเกลอให้พอแหลกนะครับนี่ได้แล้ว นะครับขึ้นอยู่กับวัตถุดิบด้วยนะครับวันนี้เรานำมา 3-4 ชิ้นก็ตกประมาณ2 กิโลกว่าๆนะครับ แต่ถ้าเผื่อท่านใดที่นำวัตถุดิบ หรือท่านทำกับวัตถุดิบไม่มากนะครับ สักกิโลอะไรเนี่ยเราก็ไม่ต้องตำเยอะนะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมใช้กระเทียมไปประมาณ 7-8 กลีบนะครับก็พริกไทยดำ รากผักชี3 ต้น 4 ต้นนะครับ แล้วก็ตำนะครับนี่ตำพอแหลกอย่างเงี้ย นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการหมักซี่โครงกัน นะครับด้วยน้ำผึ้ง เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับน้ำผึ้งป่า นะครับเข้ามาอยู่เอง เราก็ได้น้ำผึ้งมาแล้วก็เตรียมเครื่องหมักกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราหมักทิ้งไว้ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับก่อนที่ทำการอบนะครับซี่โครงอบน้ำผึ้งวันนี้ นะครับโดย MakingCooking With เล็กตะหลิวเหล็กนะครับ วันนี้ก็ทำกันอีกสักเมนูนะครับ เรื่องอบย่างย่างปิ้งปิ้งนะครับ หรือจะเป็นการทำอาหารปรุงอาหาร Making Cooking นะครับ ถนัดทีเดียวนะครับ นี่เราก็วันนี้อากาศไม่ดี ฝนตกกินบาร์บีคิวได้หน่อยนะครับ อบซี่โครงอบน้ำผึ้งนะครับซี่โครงอบน้ำผึ้งวันนี้ เดี๋ยวเราทำการหมักกันเลยนะครับ นี่สามเกลอแหลกแล้วนะครับ ครับเราก็ได้สามเกลอมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราทำการ mix เลยนะครับ mix เครื่องปรุงเข้าไปนะครับ พร้อมที่จะหมักซี่โครงแล้ววันนี้นะครับ เกลือนะครับ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ผงปรุงรสเล็กน้อยนะครับ สาเก ปรุงอาหารนะครับสาเกปรุงอาหาร เหล้าจีน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำผึ้งครับ น้ำผึ้งที่เราจับมานี่ครับ นี่ น้ำผึ้งนะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติ ใส่ไปเลย นี่น้ำผึ้งนะครับ หอมมากๆเลยครับของสด เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ นี่ครับซี่โครงเราทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ นี่4เส้นนะครับ ยาวมากแต่ละเส้นนะครับ เดี๋ยวเราทำการหมักกันเลยนะครับ หมักทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงแล้วก็ ทำการอบกันเลยนะครับ ใช้เวลาอบซี่โครงไม่หนานะครับ น่าจะอยู่ประมาณ40นาทีสุกหมดนะครับ เดี๋ยวเราหมักกันเลยครับ นี่ดูเส้นแต่ละเส้น ยาวมากจริงๆ หมักกันเลยครับนี่เส้นยาวจริงๆยาวมาก นี่เราทำการหมักอย่างนี้เลย แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงนะครับ ให้เครื่อง ปรุงเครื่องเทศต่างๆได้เข้าไป ใน เนื้อในกระดูกใน ซี่โครงนะครับ หอมมากๆเลย โอเคเดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้เลยนะครับ ทิ้งไว้2ชั่วโมงแล้วก็ทำการอบกัน นี่เราหมักเรียบร้อยนะครับ ซี่โครงอบน้ำผึ้งนะครับวันนี้ MakingCooking With เล็กตะหลิวเหล็กนะครับ วันนี้มาทำซี่โครงอบน้ำผึ้งกัน ฝากด้วยนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับของ MakingCooking ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจาก MakingCooking นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่อบนะครับ เราก็ทำการอบกันเลย นี่ ถังใหญ่มาก แค่ ซี่โครงแค่ 3-4 เส้นเองนะครับ เดี๋ยวลองทำการอบซี่โครง กันวันนี้นะครับ ยาวมากนะครับ ยาวมากเลยแต่ละเส้น ซี่โครงอบน้ำผึ้งสดนะครับไปจับมา หอมมากๆน้ำผึ้งนี่ผสมกับเครื่องเทศ หอมหวนชวนกินจริงๆนะครับเดี๋ยวเราทำการอบนะครับ เส้นไม่หนาไม่ใหญ่ก็อยู่ประมาณ40 นาทีน่าจะสุกนะครับ เราทำการอบกันเลยนะครับ นี่ครับเราก็จุดเตาแล้วนะครับจุดไฟแล้ว นี่เราทำการอบ นะครับ ประมาณ40 นาทีนะครับ เดี๋ยว20 นาทีเรามาดูกันนะครับ ว่า ปฏิกิริยาเป็นยังไงนะครับ นี่เราอบแก๊สนะครับ เราอบแก๊สวันนี้นะครับ มีทั้งเตาถ่านเตาแก๊สนะครับนี่โอ่ง นะครับ ทุ่นลมฟันตัวใหญ่ ความร้อนอยู่เท่าไหร่แล้วดูก่อน ว้าว100แล้วนะครับเกือบ100แล้วเราจะใช้ความร้อนนะครับ ที่เราเพิ่งเริ่มจุดเตาก็เดี๋ยวรอความร้อนให้อยู่ประมาณ180 ถึง 200 องศานะครับ เรามาทำการปิดฝากันเลยนะครับ ปิดฝากันเลยปิดฝากันเลย ปิดฝาเลยครับ นี่ตัวกำกับนะครับถ้าเผื่อร้อนมากถ้าเผื่อองศามันขึ้น200กว่า เราก็มาทำการลดตัวนี้เลยนะครับเปิดฝา ให้ความร้อนระบายออก เพื่อให้องศาลดลงนะครับ นี่100กว่าแล้วพุ่งพรวดพลาดเลย นะครับหอมแล้ว เดี๋ยวเจอกันนะครับ20 นาทีเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ นี่ไฟอยู่ด้านล่างนู้นนะครับ ใช้แก๊สแต่จะมีหัวครอบแก๊สอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เรามาดูอุณหภูมิกันหน่อย108 109อย่าเกิน200นะครับ ถ้าเกขึ้นไป200เราก็ทำการเปิดฝา นี่ระบายความร้อนออก เดี๋ยวเกก็ลดลง นี่นะควบคุมอย่างนี้เลยนะครับ นี่เราแง้มไว้หน่อยนะครับ เพื่อรักษา ระบบของความร้อนนะครับอย่าให้เกิน200นะครับเราเปิดฝาได้อีกนะครับระบายออก ซี่โครงอบน้ำผึ้งสดเหรอครับวันนี้ Making Cooking นะครับ With เล็กตะหลิวเหล็กนะครับวันนี้เอากันอีกสักเมนูนะครับ เมนูปิ้งย่างช่วงฤดูฝนนะครับ อบวันนี้ซี่โครงอบน้ำผึ้งสด เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ20 นาทีเดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน เดี๋ยวเจอกันครับ ครับ20 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับนี่เปิดรูระบายอากาศออกนะครับ เปิดฝาเลย นี่ ว้าว20 นาทีครับเนี่ยสุกแล้วเนี่ย นี่สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้ว นี่นะครับดู แค่20 นาทีเองร้อนมากแสดงว่าความร้อนเราใช้180กำลังดีนะครับนี่ ยาวจริงๆแต่ละเส้น สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว ซี่โครงอบน้ำผึ้งสดวันนี้นะครับสุกแล้ว นี่ เดี๋ยวอีก10 นาทีก็ได้กินแล้ว ไม่ถึง40 นาทีครับเนี่ยความร้อนดีจริงๆนี่ ยาว นี่ หอมมากๆเลย สุกแล้ว เดี๋ยวอีก10 นาทีเราก็ปิดไฟได้แล้วนะครับเตามันร้อนอยู่นะครับ นี่ นี่ครับก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งสดวันนี้ สุกหอมมากๆเลย สุกเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวชิมกันเลย นี่ สวยมากๆไอ้ที่ดำๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับคือน้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้ง นี่ เดี๋ยวเราก็เก็บออกได้พวกนี้เอาออกได้ไม่เป็นปัญหานะครับ สวยหอมมากๆเลยเดี๋ยวเราชิมกันเลย ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งสดวันนี้ MakingCooking With เล็กตะหลิวเหล็กนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแปลกๆจาก MakingCooking With เล็กตะหลิวเหล็กนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ หอมมากๆเลย นี่ ชื่นใจ เดี๋ยวชิมชิมชิม นี่สวยจังเลย ร้อน นี่ดูเนื้อ ยับ ติดกระดูกอ่อนเนี่ย ยอด นี่ดูเนื้อ สุดๆเลย